เออ ใช่ มีคนถามว่าไม่ได้มาไลฟ์นานคือหายไปไหน คือเราจะบอกว่ามันมีการพูดได้ไหมเนี่ย มันมี มันมีงานให้เราทำ แต่ไม่ใช่งานแบบทุกคนอย่าอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะมีโปรเจกต์อะไร คือมันมีงานให้เราทำเฉยๆ คือเรามีมีงานให้ โอ้ยทุกคนพูดไงดีเดี๋ยวคือมันไม่ใช่งานแบบที่เป็นโปรเจกต์แบบใหญ่ๆอย่างนั้น คือมันไม่ใช่โปรเจกต์ข้างนอก มันไม่ใช่ โอ้ยทุกคน พูดว่าง่ายก็คือมีสอบ อืม อย่างนี้แหละ อืม ต้องพูดได้ไหมอะ พูดง่ายๆก็คือ มีงานให้ทำแหละทุกคน ทุกคนอย่าไปเปิดเปิดอย่าไปเผยแพร่ที่ไหนนะทุกคน <laughs> ก็คือมันมีงานให้ทำ อืม มีงานให้ทำแล้วเราก็ต้องฝึกเพื่อที่จะทำงานให้เสร็จ ซึ่งอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ไม่ใช่โปรเจกต์ทุกคน ทุกคนไม่ใช่โปรเจกต์ทุกคนอย่าคาดหวังแล้วก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งอย่านะทุกคนอย่าพูดห้ามพูด มันไม่มีอะไรเลย มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่มีอะไรเลยทุกคน มันไม่ใช่โปรเจกต์ มันไม่ใช่การทำอะไร มันไม่ใช่การออกเพลง ไม่ใช่ซิงเกิล ไม่ใช่ ไม่ใช่อัลบั้ม ไม่ใช่อะไรเลยทุกคน มันไม่ใช่อะไรเลย มันแค่เป็นการ ทดสอบอะไรบางอย่างเฉยๆทุกคน ทุกคนเข้าใจผิดนะคือว่าทุกคนเข้าใจผิด มันแค่เป็นการทดสอบเฉยๆเฉยๆทุกคนหนูขอประกาศตรงนี้ว่ามันแค่การทดสอบเฉยๆ นั่นแหละหนูก็เลยแบบว่าหายไปสักพักหนึ่งเพื่อที่จะไปทำการ ทำอันนั้นใช่ แล้วก็ หายไป <laughs> เพราะว่า เพราะว่า ก็ก็น่าจะแค่นั้นนะ แล้วก็แบบเรียนร้องเรียนเต้นส่งการบ้านเยอะอะไรเงี้ย ก็แบบไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์เท่าไหร่เลยฮะตอนนี้ไม่ได้เรียนออนไลน์แล้วก็จะมีเวลาตอนบ่ายๆแล้วไม่รู้ตอนบ่ายจะมีใครมาดูไหมอะถ้าถ้าบ่ายถ้าไลฟ์ถ้าไลฟ์ตอนไลฟ์ถ้าไลฟ์ตอนบ่ายจะมีใครมาดูไหม ไม่รู้ไม่เคยไลฟ์ตอนบ่ายเลยตั้งแต่เกิดมา เราอย่าโลกดิเราไม่ได้โลกโอ้โหว่าแล้ว